โอ้สนุกไหมครับ ซักตากให้เรียบร้อยนะจ๊ะล้างฟุตบอล ล้างลูกบอลทุกลูกจ้ะเช็ดทำความสะอาดนะคะโต๊ะแล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดนะคะเพื่อจะให้เตรียมให้ลูกเราเล่นนะคะ โอ้สนุกไหมครับ โอ้ยทำอะไรเนี่ยผัดผักรวมเหรอครับโอ้ยทำกับข้าวเหรอครับ โอ้เยอะแยะเลยมีผักเยอะแยะเลยอยากรู้จังเลยเด็กคนนี้จะทำอะไรกินนะ โอ้ สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ เออลูกพัดกับข้าวเออลูกจีนอ้ำอ้ำ โอ้